คนวันนี้อยู่กับเกม Immortal Soul Black Survival ใน part ที่สองนะครับวันนี้ของโหมดที่สองที่ผมจะเล่นนะครับก็คือโหมด PVE นะครับก็คือเป็นโหมดที่ให้เรานั้นเข้าไปอยู่กับ Survivor นะครับแล้วก็จะมีเหล่าสัตว์ประหลาดเหล่าพวก monster ต่างๆเนี่ยเข้ามาในเกมนะครับซึ่งในด่านเนี้ยก็จะมีเหล่าผู้ทดลองนะครับที่ไม่หวังดีนะครับเข้ามาต่อสู้กับเรานะครับในโหมดนี้ก็จะเป็นโหมดที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่คนในห้องทดลองนั้นมีการแบบว่าเข้ามาต่อต้านกับคนภายในองค์กรนั่นเองนะครับ คือในโหมด PVE นะครับก็จะเป็นโหมดที่ให้เรานั้นไปสำรวจพื้นที่ต่างๆแล้วก็เอาชีวิตรอดในแต่ละวันให้ได้นะครับจะมีวันบอกอยู่ทางด้านมุมบนซ้ายใช่ไหมแล้วเราก็จะมีสมาชิกของเราที่เราจะไปเจอเพื่อนร่วมทีมอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เนี่ยผมจะต้องไปโฟกัสก่อนว่าผมจะต้องไปหาอะไรตอนนี้ผมจะต้องไปหาอาวุธที่สำคัญก็คือพวกธนูอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราจะเดินสำรวจก่อน ครับก็จะมีการให้เราไปเตรียมความพร้อมก่อนว่าเราจะค้นหาอะไรนะครับก็จะมีทั้งไอเทมที่อยู่ทางด้านบันไดอะไรเงี้ยมีวัตถุดิบที่เราต้องการเราก็สามารถเลือกใช้งานได้นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะนำมาใช้ในการฟาร์มนะครับซึ่งตรงนี้ผมจะต้องไปหาดูของก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรนะครับจะมีสนามซ้อมธนูนะครับตรงนี้ผมก็จะมาที่สนามซ้อมธนูก่อนแล้วก็มาหยิบพวกวัตถุดิบต่างๆที่จำเป็นนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยครับในการเตรียมตัวสำรวจของศูนย์ซ้อมธนูนะครับผมจะเอาไปแค่ผมจะเอาไม่เอาอะไรไปเลยเพราะว่าผมจะไปเก็บของนะครับผมเก็บมาหนึ่งอันแล้วครับผมสวมใส่ทันทีครับครับตอนนี้ผมมีธนูแล้วผมมีของจำเป็นทุกอย่างผมจะหยิบมาให้หมดนะครับตอนนี้ลูกธนูสำหรับ reload ครับใช้งานครับนี่ครับเราเรามีทุกอย่างเราเก็บมาก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยมาค่อยมา craft ที่หลังนะครับตอนนี้เราเราเราพยายามเก็บของสำคัญนะครับที่จะใช้งานในในในเกมนี้นะครับตอนนี้เราเก็บมาก่อนครับเก็บของสำคัญมาก่อนครับซึ่งหลังจากที่เก็บมาแล้วเนี่ยเราจะย้อนกลับไปที่ด่านเดิมนะครับนี่คือการเก็บการสำรวจครั้งที่หนึ่งนะครับเราสำรวจไปแล้ว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเรามีของเท่าไหร่แล้วเรามีของในกล่องเนี่ยมีประมาณเท่านี้นะครับโอเคเดี๋ยวต่อมาเราจะมาเคลียร์ของกันนะครับการคราฟของก็เป็นส่วนสำคัญของเกมนี้เลยนะคือเราจะต้องไปหาสิ่งที่เราอยากจะได้มานะครับตอนนี้คือผมจะเอาเป็นธนูยาวนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมขาดยางใช่ไหมซึ่งยางก็จะอยู่ที่บริเวณยางอยู่นี่ไงยางอยู่ที่โรงเรียนครับยางอยู่ที่โรงเรียนฮะนี่ครับวัตถุดิบยางอยู่ที่โรงเรียนนะครับโอเคแล้วสิ่งที่เราต้องการเพิ่มอีกคืออะไรครับเราคือเราต้องการชุดที่มันดีกว่านั้นก็คือเราจะเอากรรไกรขึ้นมานะครับโอเคต่อมาเราจะมาดูวัตถุดิบที่เราจะใช้งานต่อครับก็คือ
ผมว่ายาง
ใช้เอ่อวัตถุดิบที่ใช้ก็คือจะมียางนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปลุยกันก่อนครับเดี๋ยวผมจะสวมสวมของให้กับตัวละครก่อนที่ต้องสวมก็คือจะมีเสื้อนะฮะเสื้อที่ใช้งานนะครับ โอเคผมจะให้ตัวละครสวมเสื้อไปก่อน ไปที่โรงเรียนครับแล้วก็สำรวจ ครับ ตรงนี้ผมจะเอาของอะไรไปบ้างนะครับจะเอาเอาธนูเก็บไปก่อน ธนูอะไรอย่างงี้ผมใส่ไป ก็ธนูยาวครับ ให้กับให้กับผู้เล่นตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ใช้ ใช้งานครับใช้งานธนูติดตั้งธนูครับแล้วก็ อันนี้มันจะมีข้างบนกับข้างล่างใช่ไหมข้างล่างเนี่ยคือกระเป๋าที่เราจะเอาไปแบกเป้เก็บของอะไรอย่างนี้นะครับส่วนข้างบนเนี่ยเป็นคลังเก็บของที่เราสามารถเก็บของได้ยี่สิบชิ้นด้วยกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตอนนี้เราจะไปหาวัตถุดิบนะครับหา เจอหมาครับ อันนี้เนี่ยจะมี skill ในการใช้งานนะครับก็คือว่า เราจะมีธนูในการยิงนะครับ ตรงนี้มันจะมี skill ของการใช้ธนูได้นะครับตรงนี้ก็จะมีให้เราเนี่ยสามารถเลือก skill ได้แล้วมันจะมีค่าที่บอกอยู่ทางด้านมุมบนซ้ายเห็นไหมครับตรงนี้ครับจะมีบอกเลขอยู่ว่าเรามี mana เท่าไหร่พลังโจมตีเท่าไหร่ครับเราก็ใช้นี่ไปตีใส่ศัตรูได้ครับ
That way.
ธนูไหมครับ
That way.
ยิงอีกทีครับแล้วก็ยิงอีกทีครับ
That way.
เป็นไง damage แรงไหมตอนนี้ผมตีไปสามทีผมหมด turn แล้วผมจบ turn turn ของศัตรูแล้วครับ โอ้โห ยิงครับ
That way.
โอเค ยิงอีกทีครับ
That way.
สร้าง damage ได้มากที่สุดครับแล้วก็ตีธรรมดาครับ เรียบร้อยครับผมชนะแล้วเลเวลผมเพิ่มขึ้นนะครับเราต้องเอาตัวรอดออกจากด่านนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ต้องไม่ว่าจะเปลี่ยนไปใช้ปืนแทนครับ ไปลุย อันนี้มันได้ได้ damage เพิ่มด้วยฮะ สร้างกับอะไรอ่ะ อ่าโอเค เอากระเป๋าไปเอาเอาอาหารเข้ากระเป๋าก่อน จำเป็นจำเป็นก็เอาไปใช้ก่อนครับ หาปืนหาปืน หาปืน ปืนเพิ่มเลือด ศูนย์เศษเหล็ก สร้าง สร้างสำเร็จไม่ทันครับ แย่แล้ว อะไรกัน
That way.
ฟาด ฟาด ฟาดอีกทีครับ จบเทิร์น การได้ครับ เอาดี อยู่
It's time to concentrate. That way.
ตีธรรมดาแรงกว่าครับ เรียบร้อยครับ โอเค เพิ่มเลือดให้ให้ตัวละครก่อน เลือด เลือดก่อนครับ เพิ่มเลือดอีกที นี่ครับ เราจะสร้าง ตอนนี้ยังสร้างไม่ได้ครับ เพราะยังอยู่ในเขตอยู่ เดี๋ยวต้องไปสำรวจ ได้ปืนมาแล้ว ปืนนี่โคตรสำคัญเลย เอ้า กดผิด แย่แล้ว โอ้ ผมกดผิดฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เมื่อกี้ผม ผม ผมจะเปลี่ยนของ เดี๋ยวผมขอไปหาอีกรอบหนึ่งก่อน แย่เลยอะ สร้างเป็นอะไรครับเนี่ย สร้างเป็นซุปเต่า <laughs> เออ เจ๋งดีวะ ซุปเต่านะ ซุปเต่า เอาไว้ครับ โอเค อะไรครับเนี่ย กระสุน น้ำ น้ำไปก่อน เดี๋ยวได้ใช้นะกระสุนน่ะ ใส่หมวก สวมหมวก สร้างหมวกที่โหดกว่าเดิมก่อน เข้า เข้าเป่าเป้ไป มา เริ่มหาอีกรอบ ขอปืนหน่อยเถอะ ชุดให้มันถึกถึกทนทน แซลมอน ชุดเกาะ อีกแล้ว กระสุนเต็มแล้ว
You've done well.
เข้าร่วม เย่ ได้เพื่อนแล้วครับ ตอนนี้ เพื่อน เพื่อน เติมชุดให้เพื่อนก่อน เติมชุดให้เพื่อนนะ อย่าไป ทิ้งขยะไป ได้ปืนครับ โอ้โห ปืนมาแล้วฮะ เหล็กที่ไหนครับ ขออนุญาตผสมปืนก่อนแล้วกันนะ ผมสร้างเป็น เอ เค ได้ครับอันนี้ ได้ปืนอีกแล้วครับ ได้ปืนมาพอแล้ว ปืนมาสองกระบอกแล้วครับ ปืนมาสองกระบอกครับ เพื่อนได้เพื่อนร่วมทีมมาก็โชคดีไปนะครับ โอเค ได้เวลาเคลียร์ของนะครับ ได้เวลาเคลียร์ของแล้วนะ จะเคลียร์ของคือการคราฟปืนก่อน คราฟปืนให้มันเท่ๆก่อนนะ สร้างปืนครับ สวยลำดับที่หนึ่งครับ ปืนอันที่หนึ่งแล้วก็อันนี้สร้างอีกอันหนึ่งครับสร้าง เอ เค อันที่สองนะ เอ เค เก้าสิบแปด สร้างปืนสองอันแล้วครับอันนี้ใช้กระสุนครับ ต่อเป้ครับ ก็ต้องหากระสุนอีกสักแปดสิบนัดครับตอนนี้ ใส่ magazine ใส่ magazine เข้าไป แล้วชุดเกราะปลอกแขนไหม นี่นะครับโอเค นี่เรา เราเดี๋ยวเราสร้างอันนี้ต่อครับสร้างของสำคัญซุปเต่า <laughs> ซุปเต่าอีกซุปเต่า สร้างซุปเต่าเพิ่ม มีหม้อและซุปเต่า ครับเอาใส่มันในกระเป๋าเป้ครับก็ที่สำคัญก็จะต้องมีน้ำมี อาวุธนะครับตอนนี้ไป เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจต่อครับในฉากตรงนี้ครับ โอเคผมสงสัยเพื่อนครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีดฮะ น่องครับก็ปลา น่องสวมใส่ได้ไหม สวมใส่ได้เอามีรองเท้าอยู่ โอเคสลับกันสลับกันไป ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ครับตอนนี้ เอาแล้ว มาแล้วมาแล้วฮะมาแล้วมาแล้ว
Be serious.
เดี๋ยวนะ ด่วนด่วนโอเคโอเค ต่อไปครับผมจะใช้ปืนนะยิง
You better keep your guards up.
โคตรแรง
That way.
สิบแปดครับ
You better keep your guards up.
โอ้โห มีสองคนนี่คือสบายเลยอะ มีสองคนคือสบายเลยนะฮะ สบายกว่าที่คิดเดี๋ยวเรา แบบจะจะปัดหน้าจอไปไหม กระดองเต่าอีกแล้วครับ เอาข่าวสารสำคัญนะ จะสร้างปลาปลาทอดปลาทอด ไม่มีคนมา วัตถุดิบ คืออะไรอ่ะ อ่าเจอพอดีครับใช้ปืนคู่ฮะตอนนี้ อะไรกันครับเนี่ย
Be quiet.
You better keep your guards up.
That way.
แต่ว่าเราต้องไปหาเราต้องหากระสุนให้เยอะกว่านี้นะครับผมว่า ว่ารู้สึกกระสุนจะจำเป็นมากๆเลยทั้งสองทั้งสองทั้งสองอาวุธนี้นะฮะ คุยต่อครับ สงสัยเราต้องหาอาวุธเผื่อไว้ครับ เพราะว่าเผื่อกระสุนหมดอะไรอย่างงี้นะ จบยัง ครับไป เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์ของในคลังก่อนนะ ตอนนี้รู้สึกว่าของในคลังมันแน่นไปหมดเลย ทั้งปืนทั้งอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ที่สำคัญคือต้องมีกระสุนนะ ผมว่ากระสุนนี่น่าจะต้องใช้งานนะ ที่บางอันก็ทิ้งทิ้งไปได้บะทิ้งไปได้ได้แล้วก็ได้ครับ ตอนนี้ แต่กระสุนสำคัญนะ ผมว่า ปลา อันนี้ปลาทำอะไรได้ ปลาทอดเหรอ ปลาทอดกรอบครับ อ่า เอามาใช้งานได้ครับ โอเค ได้หลายอย่างเลยทีเดียวตอนนี้ อันเนี้ย หยิบสมบัติครับ อันนี้ก็มาทำเป็น เอาร้อนได้ครับ แส้ไม่ใช้อะ กระสุนนี่ค่อนข้างจำเป็นนะ จำเป็น โอเค ประมาณนี้ครับ กระสุนเอามาใช้ก่อนแล้วกันครับ กระสุนนี่ดีอะ เพราะว่าผมใช้อาวุธปืนไง เราหาปืนเผื่อสักคนไหม เผื่อทีมงานเราอีกคนนึงอะไรอย่างงี้ ได้ปืนมาแล้วครับ ตัวนี้วัตถุดิบกับอะไรอะ สร้างไงวะเนี่ย สร้างกับอะไรอะ สร้างกับเลเซอร์ครับ เรามี เรามีดาบเลเซอร์แล้วปะ น่าจะมีอยู่ กลับมาเจอศัตรูครับ เจอหุ่นยนต์ฮะ โห damage แรงมาก
You'd better keep your guards up.
ยิง ยิง เสร็จแล้วเราจะเอาส่วนหนึ่งไว้ปรับเพิ่มเลือดนะครับ ทั้งสองตัวละคร โอเค พอ พอ พอเลือด เลือดพอได้อยู่ละ เดินต่อไปโดนแน่ครับ โอ้ สามทีเลยเหรอ
Be serious.
สามทีเลยฮะ เอาจริงดิ เอาจริงดิ ตายเรียบร้อยครับ
You'd better keep your guards up.
เย้ อ่า โอเค ผมจะเพิ่มเลือดให้กับทั้งสองตัวละครก่อน โอเค ได้ปืนมาแล้ว ปังครับ จำเป็นฮะ ได้เพื่อนไหมเนี่ย ไม่ใช่เพื่อนฮะ เป็นศัตรูครับ โอ้ โอ้โห ศัตรูตัวร้าย
That way.
เฮ้ย ทำไมเพิ่มเลือดอ่ะ
You'd better keep your guards up. You'd better keep your guards up.
เอ๊ะ ทำไมเลือดมันเพิ่มอ่ะ เดี๋ยวนะ งงอ่ะ ป้าเอ้ย โอเค มารอบนี้ขอแก้มือครับ
You'd better keep your guards up.
เป็น skill ของไอ้นี่แน่เลยฮะ skill ที่มันแบบว่าย้อนกลับ reverse นะ เราสู้ มันยังไงอะ
It's time to concentrate.
ตีธรรมดา ต้องตีให้ตายไปใน turn เดียวครับ ดูทรงแล้ว โอ้โห ผมว่าผมตายคู่แน่ แล้วเราหนีไม่ได้ด้วยครับ
Be serious.
You'd better keep your guards up. You'd better keep your guards up.
เอ๊ะ ทำไมอ่ะ โอ้แย่แล้วครับ ทำไมมันโหดขนาดนี้
Be serious.
ต้องตีธรรมดาครับ ดูสถานะเขาหน่อยสิ เขามี skill อะไรครับเนี่ย เขามี skill รับ damage ได้สูงสุดถึงหกขั้น จะฟื้นฟูเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเธอได้รับ damage นะครับ โอ้โห แบกรับความเจ็บปวดครับ เขาจะแบกรับความเจ็บปวดได้ถึงขนาดไหนเนี่ย
That way.
มันต้องมีจบ
That way.
มันก็ต้องมีเจ็บบ้างฮะ ก็ต้องมีเจ็บบ้างครับ หรือเป็น skill passive
You'd better keep your guards up.
ผมว่าเขาเขาทนได้ไม่นานครับ
That way.
ป้าเอ๋ย
That way.
ทำไมมันถึงขนาดนี้ เจอซิลเซล่าไปนี่คือพังเลยฮะ เป็นตัวละครที่ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ เราต้องสร้างความเสียหายให้เขาได้มากที่สุดนะครับ คิดว่า ที่เราพลาดเนี่ย เพราะว่าเขามี รถเกาะครับ นี่เราทุกอย่างหมดแล้วครับ น่าจะจบภายในวันนี้นะครับ
You'd better keep your guards up. You'd better keep your guards up.
โอ้
You'd better keep your guards up.
เลือดเขาลดเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเลือดเขาจะเต็มตลอดนะครับ แต่ว่าเราก็ลดเหมือนกันครับ เลือดตอนนี้ เราก็แย่ เราก็แย่เหมือนกันครับ เลือดเพิ่มมาอีกแล้วฮะ เด้ง เด้งเลือดมาอีกแล้ว
You'd better keep your guards up.
เราต้องฆ่าเขาให้ได้เร็วที่สุด เลย
That way.
แต่มันจะไม่ทันแล้วสิฮะ <laughs> เราคงจะตายก่อน ไม่นะ โอ้โห เป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยครับ กับเจ้าตัวซิลเซล่านะครับ ผมไม่เคยเจอตัวละครนี้ครับ ก็เลย ไม่เคยเจอ skill ของเขาด้วยนะครับ โอเค ถือว่าตัวเกมของโหมด พี วี อี นะครับ เป็นโหมดที่ทำให้เราเนี่ยเอาตัวรอดจากเกมนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีเวลาแล้วก็วันในการที่จะเอาตัวรอดจากด่านนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็นำของรางวัลนะคะแลกได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะสนุกมากๆเลยนะครับมันแน่นอนครับสำหรับเกม Immortal Soul Black Survival นะครับ ก็เปิดให้เราโหลดแล้วนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดดาวน์โหลดได้ แล้วก็โค้ดสำหรับการโหลดเกมนี้นะครับ แล้วก็จะได้ของพิเศษไปด้วยนะครับ สามารถที่จะกดโค้ดตรงนี้ไปใช้งานในเกมได้สำหรับคนที่ดาวน์โหลดเกมหรือว่ามีเกมนี้อยู่แล้วนะครับ สามารถที่จะใช้โค้ดที่อยู่ใต้ลิงก์วิกิวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็นำไปกรอกได้เลยนะครับ โดยเราจะกดไปที่ปุ่มตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วกดไปที่การยืนยันนะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถใส่คูปองในการกรอกรหัสเข้าไปได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็ได้โค้ดรหัสพิเศษไปใช้งานได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับงั้นก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากกดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในโหมดทัวร์นาเมนต์นะครับสำหรับเกม Immortal Soul Black Survival นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ